ผู้อำนวยการเนี่ย พวกเขาชอบดึงคุณไปเล่นมากที่สุด และพี่ชายคนโตก็คอยแนะนำหนังสือให้แก่คุณอยู่เสมอ และผู้ช่วยผู้หญิงที่นั่นก็คอยมองคุณอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ยังมีหวังยี่ป๋อยังพูดไม่จบ พี่ก็บอกว่าหยุด ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว หวังยี่ป๋อเลยบอกว่าก็ศิษย์พี่ไง ผมจำได้อยู่แล้ว เสี่ยวจานเลยบอกว่า ฉันอยากจะตะโกนนักพระราชาน้ำส้มสายชูแห่งเหอหนาน ตอนนี้ไม่มีใครมากวนฉันก็จริง แต่ต่อให้พวกเขากำลังมองฉันอยู่ คุณก็สามารถควบคุมสายตาของคนอื่นที่มองฉันได้อยู่ดี น้องเลยบอกว่าทุกคนในกองไม่รู้ว่าคุณเป็นภรรยาของฉันแล้ว หวังอี้ป๋อตะโกนกลับมาอย่างมั่นใจ ใบหน้าของเขาดูภาคภูมิใจเอามากๆ ก่อนที่พี่จะบอกว่าอย่าตะโกน ภรรยาอะไรกันฮะ น้องเลยบอกว่าก็หลานจ้านเป็นสามีของเว่ยอิงไม่ใช่หรอ พี่เลยเอะใจว่าคุณห้ามไม่ให้ฉันพูดถึงหลานจ้าน ทำไมคุณพูดถึงหลานจ้านกับเว่ยอิงล่ะ น้องเลยตอบว่าไม่เป็นไร หลานจ้านเรียกเว่ยอิงว่าเมีย ผมก็จะเรียก